สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พาแม่ๆมาอัปเดต นะคะ ดูอาการของ น้องช้างเองนะคะ น้องน้ำโพที่ป่วยค่ะหลังอ่อนเรี่ยวอ่อนแรง คุณตาก็ อาบน้ำสมุนไพรให้น้องแล้วก็พาเดิน นะคะ พาน้องเดินนะคะแม่ๆค่ะ อันนี้ไม่ได้ประคบนะคะ ลูกประคบนะคะ จะพาน้องอาบน้ำก่อนแล้วก็เดินดูน้องแม่ๆเนาะนะคะ พาแม่ๆดูน้องทุกวันทุกวันว่าน้องจะ อาการเป็นยังไง นี่นะคะไม่อยากเดินทำไมไม่อยากจะไปหา แต่พี่แตงโมแหละนี่เดิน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 ไปเดินไปเลยลูกไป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  โพไปน้ำโพไป ไปลูกไป ไปเลยน้ำโพคนเก่งเลย ไปไปลูกไปไปน้ำโพน้ำโพคนเก่งคนเก่งคนเก่ง ไปพาแม่เดินเลยตาแม่จินตลาลูกไม่เดิน ลูกไม่เดินแม่ก็ไม่อยากเดิน จะเดินตามแม่ไหมคะแม่ลุ้นเด้อ ไปไปเลยลูกไปเลย นู่นแม่ไปแล้วไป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  เดินให้แม่ดูหนู นี่นะคะแม่คะ นี่ดูน้องเดินในพื้นแข็ง อยู่ในคอกนี้เป็นทรายนะคะแม่ ในนี้เป็น พื้นแข็งนะคะไปหนูไป ไป เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะคุณแม่คะถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ไม่อยากเดิน ไม่อยากเดินเนาะแม่เนาะ ไปลูกเดินหน่อย เดินคลายเส้นหน่อยไปไปไป ไปไป ไปเดินคลายเส้นไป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  ไป ไป ก็สับปะรดนันตาเอาออกหน่อยกินทั้งไอ้นั่นเลย แม่ดูแม่ดูน้องเดินนะคะแม่จ๋า ขาน้องนะคะแม่แม่ขาดูขาน้องนะคะ ขาขวา นี่นะคะแม่แม่ขาขาขวาน้องนะคะ
มา มา
คุณตาพาเดินตอนเช้านะคะ
มา
มาอัปเดตดูอาการน้องนะคะดูขาน้องแม่แม่ขานี่เดินในพื้นที่แข็งนะคะแม่แม่ขา เดินในพื้นที่แข็งนี่ อ่ะ1 2 3
มาเจ๊ตู้ไหม
4 5 6 7 8 9 10 19แล้วนะคะแม่แม่คะนี่ นี่นะคะตอนเช้านะคะแม่แม่คะนี่
มา
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเดินยืดเส้นยืดสายเดินคลายเดินออกกำลังกาย นะคะคุณแม่คะ ก็จะพาคุณแม่มาอัปเดตดูอาการของน้อง แต่ละวันว่าน้องจะเดินแบบไหนอาการแบบไหน ให้แม่แม่ดูนะคะนี่
มาลามา
แม่แม่จ๋าดูนะคะแม่แม่จ๋าดู นี่
มามาลามา มา
เป็นกำลังใจด้วยนะคะแม่จ๋าพ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าน้องน้ำโพเป็นกำลังใจให้น้องน้ำโพด้วยนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋า
มา
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
มา
นี่ แม่คะน้องก็ สู้มาตลอดนะคะตาคุณยายเองก็ มอบความรักให้น้องมาตลอดนะคะคุณแม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พาน้องเดิน ก็ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะคุณแม่คะถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ
ฮะ ไปไหนที่ มา มาระบาดแม่ไหนเพื่อนมันเนี่ย น่าอุ้ม
ประคบฮะคุณป๋า ประคบคูไง ลูกประคบ
ไอ้ตอนนั้นน่ะฮะ
บัดดี ดูเนาะให้แม่ดูอาการน้องนะคะ คุณตาอาบสมุนไพรให้นะคะนี่ อาบสมุนไพรให้น้องแล้วก็น้องเดิน
มา
น้ำหนักลด น้ำหนักน้องลดมากเลยนะคะแม่แม่คะนี่
แล้วจ้าขึ้นเต
จ้าฮะ จ้าสุ่มตาจ้ากุยางแต่ไปดูเดิมมาคุยบะบืนนะนั่นไหนได
แม่นบ่
นอนดิงคุยบืนเนื้อเนี่ย
Rồi bên มามีหลังมา
น้ำโพชื่อจริงชื่อบุญชู เลี้ยงยากให้หลวงตาท่านตั้งชื่อให้มาชื่อน้องน้ำโพ น้องน้ำโพครับ ชื่อจริงชื่อ เด็กชายบุญชูครับ ชื่อเล่นชื่ออาหลาน้อยน้ำโพครับแม่แม่ครับ ก็ละก็เวลาหมุนตัว เวลาหมุนตัว เวลาหมุนตัว
แน่
ฮะ
ก่อนเขาแน่ ติดก็หมอแล้ว
3 ปี 11 เดือน เดือนหลังก็4 ปีจ้ะ จ้ะ
เวลาช่วย
ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ คุณแม่คะพามาอัปเดตอาการน้องน้ำโพเดินตอนเช้า คลายเส้นคลายเอ็นกับคุณแม่นะคะ เช้านี้นะคะแม่แม่คะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าที่เมตตาน้องน้ำโพนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY ด้วยนะคะ เหนื่อยยืนนะคะ คุณยายก็จะขอจบคลิปอัปเดตตอนเช้าให้แม่ๆดูอาการของน้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ